บ่ให้แล้วดอก เราเฒ่าแล้วบ่อยากให้แล้วดอก ให้คนผู้ยังน้อยยังหนุ่มแห้งหลายๆเนี่ย คือบุกพรนะ ไปแบกข้าวแบกน้ำหานั่นหานี่ก็ซื้อข้าวสุพอกินเลี้ยงพ่อกระกุ้มย้อนอยู่ดอก วันนี้พี่สางแต่ ให้พ่อเล่นหาซื้อมีหาขอให้เพิ่นกิน โพดและข่อยว่า คลิปนี้นะเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อยสิมาเว้าเรื่องลุงพงโดยตรงกับอัน อันนั้นกับเท่าพรอะไรที่ว่าสิซะพี่น้องเอ้ย ครอบครัวนางทอง อืมเหมือนเมื่อบ้านเราเนี่ยอ้ายเราสิบ่ให้บ่ไปนอนอยู่ในเฮือนแม่เฒ่านะผู้เล็กคันเมืองกับพี่น้องเอ้ยเมื่อบ้านนางทองน่ะ ถ้าเขาได้เงินก่อนเขาก็อยากซื้อของไปฝากเรานำ อืม อันซื้อชิ้นแห่ ค่ะ แล้วก็ซื้ออันยังกระดูกหมูเส้น แล้วก็เส้นข้าวเปียกเออเมื่อเห็ดข้าวเปียกส่วน ข้าวอันนั้นกินข้าวนูนานะอีต้นเราซื้อเส้นข้าวเปียกมาเห็ดสุกิน อันเมื่อฝากกับเจ้าหมักสะบอกสะเวอนะเนาะพี่น้องเนาะ หากเคยบ่มีรถใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คันขี่รถสองแถวนี่ก็ ขี่รถสองแถวนี่ คนละหกสิบคนละร้อยบาทเลยนะไล่สิซะ ร้อยบาทก็หกสิบห้าเนาะ อืม คนละร้อยบาท ขาไปสองคนกับสองร้อยขามากับสองร้อยสี่ร้อยเลยปลาตก สี่ร้อยได้พี่น้อง อืมหลายได้ อืมถ้าหาหมอไม่เงินเนี่ยหลายได้พี่น้องสี่ร้อย ให้นอนคืนนึงคันไปน่ะ สี่ร้อยเลย ปลาตัวหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ซื้ออันยังสิ้นแห้งไปผากเราเขาจี้บัดเนี่ยข้าวต้มขนมไปผากน้องนูนานะ เออว่าซีซะ นอนสุกคนเนาะ สิเมดหลายเติบอยู่ ระดับสองพันเนี่ยโอเคอยู่อืมพอไปกันสองพันบาท อ่า มีเงินพอได้เงินพอแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งทองกับ เงินบ่หลายเพิ่นก็ได้